สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ช่องกกมเกียงกมล ไม่ได้พาทุกคนมาไหว้พระหรือขอพรนะครับ แต่เราจะพาทุกๆคน ไปเดินส่องวัดสไตล์ล้านนา แบบคนที่มีความรู้งูงูปลาปลาแบบผมนี่แหละครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครบ้างที่ต่อไปได้มีโอกาสมาเที่ยววัดในภาคเหนือ จะได้เสริมอรรถรสในการเยี่ยมชมวัดครับ เริ่มต้นด้วยการพาทุกคนมาสักการะ พระนอนไม้สักทอง ที่มีอายุของไม้กว่า สามร้อย ปี ชื่อว่าพระศรีศากยมุนีมิ่งมงคล หรือพระนอนช้างล้อม ที่วัดศรีมงคล ตำบลสันทราย อำเภอฝางครับ เลือกติด ทองคำเปลวบริเวณไหนของพระพุทธรูปครับ
ตรงหัวแล้วก็หน้าท้องครับ
อ่าเพราะอะไรเอ่ย
เพราะติดตรงหัวจะทำให้ สติปัญญาดีครับผม แล้วก็ติดตรงท้องจะทำให้
แล้วอืม
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ
อืมโอเคครับผม อ้าวเลือกติดตรงไหนครับ
บริเวณเท้าครับ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะเชื่อ
เพราะทำไมถึงเลือกที่บริเวณเท้าครับ
เพราะเชื่อว่า จะสมบูรณ์ที่พักอาศัยและพาหนะครับ
จากนั้นขึ้นไปเยี่ยมชมรูปปั้นครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา องค์ใหญ่มากครับ ด้านหลังมีจุดชมวิว ชมทัศนียภาพดอยผ้าห่มปก สวยงามมากครับ ฝั่งว่าตรงเนี้ย เป็นโบสถ์หรือว่าวิหาร
เป็นโบสถ์
ฮะ
เป็นโบสถ์
แยกยังไงโบสถ์กับวิหารแยกกันยังไง
โบสถ์จะมี โถงตรงกลางและมีพระอยู่ตรงกลาง
อ่า
อ่า
ไม่ถูกครับเดี๋ยวค่อยเฉลย อ่าแฟกครับ
ครับ
ข้างหลังเราเนี่ยเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นวิหารครับ
เป็นโบสถ์ครับ
เป็นโบสถ์เหรอดูยังไงครับว่าอันไหนเป็นโบสถ์ไหนเป็นวิหาร
ครับ วิหารส่วนใหญ่พระเขาจะไปไหว้กัน แต่โบสถ์ ทุกคนสามารถเข้ากันได้ครับ
ครับผิดครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวพอจะเฉลยนะครับ เราจะดูว่าเป็นโบสถ์หรือวิหารนะครับเราดูง่ายๆนะครับ มีคนบอกว่าอย่างที่หนึ่งนะครับข้างหลังวิหาร มักจะมีเจดีย์อยู่ครับ
อ๋อ
วิหารจะหลังใหญ่กว่าโบสถ์ โบสถ์กับอุโบสถคือสิ่งเดียวกันนะครับ และโบสถ์จะมีใบเสมาล้อมรอบครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่าใบเสมาเป็นยังไงแต่ตอนตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารไม่มีใบเสมา
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่าข้างวิหารครับดูหลังเล็กๆนี่อาจจะเป็นโบสถ์นะครับอ่ะเราลองมาดูกันก่อนนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า
โบสถ์
โบสถ์ เพราะว่าโบสถ์จะมี ไม่ใช่
ใบ
เขาเรียกว่าใบเสมา
ใบเสมา
เสมาหรือใบเสมาเนี่ยล้อมรอบอยู่แปลว่าโบสถ์เป็นเอาไว้สำหรับพระกับพระไม่ได้พระกับฆราวาส เริ่มดูออกยังครับว่าอันไหนเป็นวิหารอันไหนเป็นโบสถ์
ดูออกแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกวัดนึงแล้วกันนะครับว่า อันไหนเป็นโบสถ์ เป็นวิหารดูว่าเราจะดูกันเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูวัดต่อไปแล้วกันนะครับไปไหม อืมโอเคไป หลังจากที่เราแยกแยะระหว่างวิหารกับโบสถ์ได้แล้วนั้นเราก็ย้ายมาดูวัดต่อไปครับเพื่อทำการพิสูจน์ทฤษฎีดังกล่าว โดยวัดต่อไปที่เราจะไปดูก็คือวัดเจดีย์งามที่ตั้งอยู่เยื้องๆกับที่ว่าการอำเภอฝางครับ ลอดซุ้มประตูโขงของวัดเข้ามาก็เจอวิหารทันที วิหารหลังนี้ชื่อว่าวิหารคลองลาดครบหกสิบปีรัชกาลที่เก้าครับ โครงสร้างภายนอกดูคล้ายวิหารล้านนาครับแต่พิจารณาแล้วไม่น่าจะใช่ หลังคาประดับฉัตรช่อฟ้าใบละกาและป้านลมพญานาคบัวหน้าต่างเป็นรูปพญานาคพันกันสีเหลือง ตัดกับพื้นสีแดงโดดเด่นครับ ราวบันไดขึ้นวิหารผมเดาว่าเป็นตัวเหลาครับ ภายในปูพื้นด้วยไม้ ก่อผนังปูนทั้งสี่ด้านไม่มีเสาหลวงกลางวิหารครับ จุดนี้นี่เองที่ทำให้เราทราบว่าไม่ใช่สถาปัตยกรรมแบบล้านนานะครับ หน้าต่างและประตูเป็นบานไม้แกะสลักลายดอกไม้และสัตว์ต่างๆสวยงาม ผนังภายในวิหารสูงกว่าหน้าต่างประดับด้วยแผ่นไม้แกะสลักรูปพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้าครับ เดินต่อไปข้างในเห็นเจดีย์อยู่ด้านหลังจึงทำให้เรามั่นใจว่าข้างหน้านั้นคือวิหารอย่างแน่นอนครับ ข้างๆเจดีย์มีโบสถ์ขนาดเล็กกว่าวิหารตรงอย่างที่เราพูดไว้ในตอนแรกครับ ชื่อโบสถ์หลังนี้ก็คืออุโบสถสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์อุปถัมภ์ครับถ้าอย่างนั้นต่อไปเราจะเรียกหลังนี้ว่าอุโบสถแทนโบสถ์นะครับ ทีนี้เราลองมาหาใบเสมาของอุโบสถหลังนี้ดูครับ หาเจอกันไหมครับทุกคน นี่เลยครับใบเสมาของอุโบสถวัดเจดีย์งามแห่งนี้ ก็คือรูปปั้นเหล่าเทพเทวดาพญายมรอบๆตัวอุโบสถนั่นเองครับ ใครเคยเจอแปลกกว่านี้ส่งมาให้กันดูบ้างนะครับ และนี่คือมกละคายนาค ราวบันไดล้านนาอย่างแท้จริงครับ โครงสร้างภายในเป็นแบบขื่อม้าต่างไหม เสาหลวงเป็นลายรดน้ำปิดทองอย่างสวยงามครับ และแบ่งส่วนชัดเจนสำหรับพระพุทธรูปให้ดูโดดเด่นและน่าเคารพครับผม ภายในประดับด้วยแผ่นไม้สักทองแกะสลัก เรื่องมหาเวสสันดรชาดก พระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ในการบำเพ็ญทานบารมีก่อนจะทรงอุบัติเป็นพระโคตมะพุทธเจ้าครับ บานหน้าต่างสลักลวดลายสวยงาม ลงรักปิดทอง รองพื้นด้วยกระจกสี สวยงามมากครับ ใต้แผ่นไม้แกะสลักเรื่องมหาเวสสันดรชาดก เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงถึงการดำเนินชีวิตของคนล้านนาในอดีตครับ แต่มีบางส่วนเริ่มชำรุดไปแล้วครับผม ผนังส่วนของพระพุทธรูปด้านบนเป็นไม้แกะสลักและลวดลายลงรักปิดทองรดน้ำ มีภาพวาดของคนสำคัญในอดีตในการสร้างอุโบสถด้วยนะครับ คลาสสิกมากครับ ภายนอกของอุโบสถเป็นศิลปะแบบลงรักปิดทองรดน้ำ ภาพที่ผมพอจะรู้จักและดูออกบ้าง ก็จะมีภาพพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้า และลายแบบล้านนา คือ ลายหม้อน้ำคุโรบุตะ ไม่ใช่นะครับ ลายปุรณคตะครับ สวยงามและหาดูยากครับ เสียดายที่ผนังด้านหนึ่งเริ่มเสียหายแล้วครับทุกคน ถ้ามีโอกาสให้รีบมาดูกันนะครับ ช่อฟ้าเป็นพญานาคสามเศียร ป้านลมเป็นหัวพญานาค หน้าบันมีสัญลักษณ์รัชกาลที่เก้า ใต้ภาพชื่ออุโบสถ เป็นโก่งคิ้วแกะสลัก นาคพันธ์หรือคันทวย แต่ละอันจะแกะสลักลวดลายแตกต่างกันด้วยครับ เรียกได้ว่าอุโบสถหลังนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ใครที่มาเที่ยวอำเภอฝางแล้วไม่แวะมาชมอุโบสถหลังนี้ ถือว่าพลาดอย่างแรงครับ หากชื่นชอบและต้องการสนับสนุนช่องกกม เกรียงกมล ไม่ยากครับ เพียงแค่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะครับ แต่หากใจดีกดแชร์ให้ด้วยจะขอขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สอง ครับ